ทองหล่อโมดิฟายผมเนาะอ่าวันนี้ก็จะพามาชมคนหล่อครับผมเนาะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเนาะก็จะพาอ่าจะพามา มาชมตู้ครับผมเนาะวันนี้จะมาคุยเรื่องของตู้ครับผมเนาะเรื่องของตู้อันนี้คนหล่อครับผมเนาะมาทำอะไร
ปูเก็ตตู้ครับผม
ปูเก็บตู้อยู่ครับผมเนาะตอนนี้ทีมงานก็กำลังปูปูเก็บเก็บรายละเอียดครับผมเนาะ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องของตู้ครับผมเนาะ เป็นตู้อะไรอ่ะมาม
สิบสองนิ้วร้อยแปดสิบ
ชี้แจงหน่อยสิบสองนิ้วร้อยแปดสิบเนาะเป็นอะไรเป็นตู้รุ่นไหนเนี่ย
ดีแม็กตัวเก่าเปิดแคปไม่ได้ครับ
ดีแม็กตัวเก่าเปิดแคปไม่ได้ใช่ไหม วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องของตู้ครับผมเนาะสักนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอครับผมเนาะ นี่กำลังทำการ เก็บรายละเอียดของปูเก็บครับผมเนาะ ไม้อัดเท่าไหร่ล่ะมาม
ตัวนี้สิบเก้ามิลครับ
สิบเก้ามิลเนาะ สิบเก้ามิลไอ้วัดวัด เป็น ดีแม็ก ตัวเก่าครับผมเนาะใครอ่าใครใช้อยู่ครับผมเนาะสูตรนี้เป็นยังไงครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำเนาะแนะนำแบบง่ายๆครับผม
เก้า
นี่ครับผมยี่สิบอ่าสิบเก้าก็สูงล่ะสูง สูงนี่ สูงก็
ยี่สิบเก้าครับ
สูงก็ยี่สิบเก้าครับผม สูงยี่สิบเก้าเนาะบวกอะคริลิกไปด้วยสิบห้ามิลเป็นเท่าไหร่สามสิบกว่า
สามสิบจุดห้า
สามสิบจุดห้าเนาะประมาณนั้นครับผมเดี๋ยวสิบสองนิ้วแม่เหล็กแม่เหล็กร้อยแปดสิบครับผมร้อยแปดสิบ อ่ายี่สิบมิลเนาะมาสองก้อน
ครับผม
สองก้อน ไม้ก็จะเป็นสิบเก้ามิลครับผมเนาะไม้อัดเป็นไม้อัด เอ็ม ครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะนี่ก็จะเป็นพอร์ตเหลี่ยม เป็นตู้ bandpass ใช่ไหมมา
ครับ
นี่ใคร อ่าใครเคยใช้สูตรนี้ก็บอกดังดีไหมอะไรยังไงครับผมวันนี้จะมา โม้เมาส์มอยครับผมเรื่องของตู้เนาะเห็นมาหลากหลายก็คุยกันเรื่องตู้กันเยอะครับผมเนาะ วันนี้ก็ คุยแบบฮาๆขำๆบ้างครับผมเนาะบ้านๆครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผมเนาะไม่ต้องอะไรมากมาย เสียงดีก็คือเสียงดีครับผมเสียงไม่ดีก็คือเสียงไม่ดีเนาะอ่าครับผมตามนั้นแหละ <laughs> ใช่ป่ะมัม <laughs> อ่ามีคนถามผมมาเนาะวันนี้ว่าตู้พี่ตู้เล็กกับตู้ใหญ่ มันดังแตกต่างกันยังไงครับผมเนาะอ่านี่ผมก็จะมา อ่า อ่า แนะนำอ่าแนะนำครับผมเนาะก็ไม่ได้ อ่าอะไรมากมายผมจากที่ผมเคยใช้เนาะเอาจากที่ผมเคยใช้ผมมันแต่ว่าตู้แต่ละสูตร อ่าแต่ละสูตรแต่ละใบไม่เหมือนกันครับผมแล้วแต่คนออกแบบเนาะหม่ำจริงไหมหม่ำ
ครับผม
ตู้เล็กตู้ใหญ่ อ่าเสียงแตกต่างกันยังไงครับผม มันก็ ไม่เสมอไปเนาะมันก็มีแล้วแต่ แล้วแต่ว่าสูตรไหนครับผมเนาะตู้เล็กตู้ใหญ่เอางี้ดีกว่าครับผมเนาะอ่า คุยว่ามันจะมันจะลึกมันจะลึกมันจะยาก โดยส่วนตัวผมนะอันนี้ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยเนาะส่วนตัวผมจาก จากประสบการณ์เนาะจากทำมามาหลายปีมาทำมานานครับผมเนาะ ผมจะ สูตรไหนที่ผมเคยตีผมก็ จะใช้สูตรนั้นเนาะเพราะว่ามันประหยัดเวลาถ้าเราไม่เคยตีเรามาลองฝึกลองผิดลองถูกมันก็จะเสียเวลาครับผมเนาะเสียเวลา มันจะเสียเวลา ทำให้งานล่าช้าเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบนพาร์ทใช้ลมอะไรหม่ำลมเป็นลมเป็นลมหลังดอก
ลม หลังดอก
ลมหลังดอก เอาลองวัดลองวัดความกว้างตู้ดูนะว่า ความกว้างตู้ดูเดี๋ยวจะมาวันนี้จะคุยนิดนิดนิดหน่อยครับผมคุยไม่เยอะ คุยไม่เยอะ
ร้อยสามสิบเอ็ด
อืม โอเคร้อยสามสิบเอ็ดเอ๊ะ ใครใช้อยู่ครับผมเนาะ ดีแม็ก ตัวเก่าแค่เปิดไม่ได้
ลึกสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองเนาะสี่สิบสองเซนครับผมเนาะ อ่าตู้เล็กตู้ใหญ่ มันดังต่างกันยังไงครับผมเนาะโดยส่วนตัวผมนะอ่าส่วนตัวผม วันนี้จะมา พอประมาณครับผมเนาะ จะตู้เล็กจะตู้ใหญ่ครับผมเนาะมันก็อ่าไม่เกี่ยวเนาะมันก็ไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวผมมันไม่เสมอไปครับผมเนาะมันไม่เสมอไปว่าตู้เล็กจะต้องดังน้อยกว่าตู้ใหญ่ตู้ใหญ่จะต้องดังมากกว่าตู้เล็กอันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่เสมอไปครับผมเนาะมันอยู่กับ มันอยู่กับคนทำครับผมอยู่กับการออกแบบครับผมอ่าอยู่กับการออกแบบว่าอยู่กับเทคนิคครับผมอ่าใช้ห้องนี้เท่าไหร่ห้องเปิดเท่าไหร่ปิดเท่าไหร่ มันจะเป็นอย่างนั้นบางคนบอกอุ้ยตู้เล็กไปบางคนบอกตู้ใหญ่ไปอันนี้อันนี้ไม่จริงครับผมเนาะเพราะว่าดอกลำโพงครับผมเนาะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนาะนิดๆหน่อยๆครับผมเนาะหอมปากหอมคอสนิมเขอะเลยดอกตัวอย่างครับผม ดอกลำโพงเพราะว่าดอกลำโพงเราเนี่ยเวลาเราไปซื้อครับผมเนาะ คือว่าจะดอกแบนหรือดอก ไม่แบนหรือว่าดอก ยี่ห้อไม่ยี่ห้อเนาะ มันก็ไม่ได้บอกครับผมเนาะว่าแม่เหล็ก อ่าซื้อมาเราซื้อมาแม่เหล็กสองก้อนแม่เหล็กสามก้อนมันมันก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องตีตู้เล็กนะอ่ามันไม่ได้กำหนดครับผมว่าคุณต้องตีตู้เปิดนะคุณต้องตีตู้ อ่าแบนพาร์นะคุณต้องตีตู้ฟาสนะคุณต้องตีเท่านั้นเท่านี้นะไม่งั้นดอกมันไม่ออกมันก็ไม่ได้บอกครับผมคือก็ให้ดอกลำโพงมา อ่า มันก็แล้วแต่เราครับผมเนาะว่าแล้วแต่ช่างแล้วแต่ อ่าคนตีแล้วแต่คนทำแล้วแต่เทคนิคครับผมมันไม่สามารถการันตีได้ระบุได้ว่าเอ้ยมันต้องตู้ fast นะมันต้องตู้ bandpass มันต้องตู้เปิดมันต้องตู้สล็อตอะไรต่างๆนานาครับผมมันมันไม่สามารถการันตีได้ครับผมเนาะ สรุปง่ายๆคือมันอยู่กับ เทคนิคครับผมอยู่กับเทคนิคอยู่กับวิจารณญาณของช่างว่าเออจะตีสูตรไหนสูตรไหนออกเคยตีมายังไงอ่าอย่างนั้น จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับผมเนาะเพราะดอกดอกเวลาเราซื้อมาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ระบุเนาะว่าต้องตีอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมเนาะ บางคนตีตู้เล็กออกกับตู้ใหญ่ก็มีเยอะแยะครับบางคนตู้ใหญ่ไม่ออกก็มีเยอะแยะครับผมเนาะมัน มันไม่สามารถการันตีได้เนาะอ่าก็คือพูดง่ายๆก็คืออยู่กับ อยู่กับช่างอ่าอยู่อยู่กับคนตีครับผมจะออกแบบ ผมเนาะกับการออกแบบ บางทีปริมาตรเราได้อะไรได้บางทีมันก็ไม่ออกก็มีครับผมเนาะ <laughs> มันก็มันก็บอกยากครับผมเนาะอ่า ผมก็เลยผมใช้สูตรไหนออกผมก็จะนิยมใช้สูตรนั้นเนาะ เพื่อมันจะได้ตอบโจทย์ง่ายกว่า ครับผม สรุปง่ายๆก็คือเนาะดอกลำโพงมันก็แล้วแต่ อ่าแล้วแต่ว่า อ่าแล้วแต่คนทำแล้วก็คนตีครับผมเนาะจะเล็กจะใหญ่ไม่เกี่ยวครับผมเนาะอ่าอันนี้จะเล็กจะใหญ่ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าอันนี้ดอกเขาก็ไม่ได้บอกครับผมว่าคุณต้องตีตู้ใหญ่ตู้เล็กครับผมมันอยู่กับเทคนิคแล้ว ไม่งั้นเขาก็ต้องบอกว่าอ่าห้ามห้ามกินเกินวันละสองขวดนะถ้ากินเกินวันละสองขวดปุ๊บอ่าคุณจะ อ่า ยังไงหัวหัวใจจะเต้นเร็วหรืออะไรไงผมมันต้องการันตีไงห้ามเติมน้ำมันตัวนั้นตัวนี้ครับผมเอออย่างนั้นอันนั้นอันนั้นว่าไปอย่างครับผมเนาะอันนี้คือไม่ได้ระบุครับผมเนาะก็แล้วแต่พูดง่ายๆก็คือแล้วแต่แล้วแต่คนทำครับผมเนาะ อ่าตัวนี้ก็เป็น นี่ครับผมเป็น ตู้อ่า แบนพาร์ทเนาะดีแม็กเก่าครับผมเนาะต่ำๆนั่งสบายเดี๋ยวมารอชมครับผมเนาะว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผมเนาะก็ ขอจบคลิปอ่าแต่เพียงเท่านี้ครับผมเนาะ